Nope.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นนะครับ EP ที่สอนนะครับการวาดนะครับตัว Helmet นะครับหรือว่าหมวก safety นั่นเองนะครับ ก็ ลักษณะงานนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนในการวาดยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนในการวาดนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่ front plane นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ แล้วเราก็มาวาดเส้นลายนะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาที่ mid point line นะครับ โอเคครับ กด ESC นะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็มาวาดข้างบนนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาบอกขนาดนะครับ ตรงนี้อยู่ที่220 นะครับ โอเคนะครับ ความสูงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 120 นะครับ โอเค แล้วก็เส้นข้างบนตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 5 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดครอบไปนะครับ ทำเป็น center line นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็วาดครึ่งวงกลมนะครับ เป็นลักษณะนี้นะ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับกำหนดขนาดไปนะครับ ขนาดอยู่ที่เนี่ย110 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาที่ Mirror นะครับ กดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มากดจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ วาดจุดนะครับใส่ตรงนี้นะครับ ขนาดความสูงนะครับ จากจุดนี้นะครับ มานี่นะครับ 70 นะครับ โอเคนะครับ กดถูกนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ plane นะครับ แล้วก็มาสร้าง plane นะครับ 2 ที่นะครับ คือเส้นจุดตรงนี้นะครับ โอเค กดจุดนะครับ แล้วกดเส้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับทำลักษณะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ วาดนะครับ ตรงนี้นะครับ สเก็ตตรง plane ที่1นะครับ แล้วเราก็ วาดครึ่งวงกลมนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็เอาจุดนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็กดตรงเส้น วงกลมนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ บอกขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกขนาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ150นะครับ โอเคนะครับแล้วเรากดถูกเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ plane แล้วต่อไป plane นี้นะครับเราก็กำหนดวงกลมนะครับขนาด5มิลนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับซ่อนนะครับ hide ไปก่อนนะครับตรงนี้ โอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่ top plane นะครับ วาดครึ่งวงกลมนะครับวาดตัววงรีนะครับ อย่างนี้นะครับ บอกขนาดไปเลยนะครับตรงนี้ ขนาดตรงนี้อยู่ที่170นะครับ โอเคกดถูกนะครับ โอเคนะครับได้ลักษณะนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเรากดคำสั่ง loft นะครับ โอเคนะครับกดวงกลม กดที่เป็นวงกลมนะครับ3วงนะครับที่เราทำไว้กันนะครับ แล้วเราก็มากด2เส้นนี้นะครับเพื่อจะ control มันนะครับให้มันเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับได้อย่างนี้แล้วครับกดถูกนะครับ โอเคนะครับได้อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่ front plane นะครับ โอเคนะครับเราnormal to นะครับหลังจากนั้นนะครับวาดครึ่งวงกลมนะครับอย่างนี้นะครับ วาดเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับบอกขนาดนะครับ R ตรงนี้นะครับขนาดอยู่ที่ R111 นะครับ111นั่นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็บอกขนาดตรงนี้มาตรงนี้นะครับ70นะครับ โอเคนะครับแล้วก็บอกจุดตรงนี้นะครับ เห็นนะครับเราก็บอกขนาดไปนะครับตรงนี้ ขนาดตรงนี้ครับอยู่ที่11นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ วาดลายขึ้นมานะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นนะครับเรา extrude นะครับแล้วก็มาที่ mid plane นะครับขนาดที่20มิลนะครับ โอเคนะครับได้ลักษณะนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่ front plane เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับกด normal to นะครับแล้วก็มาวาดครึ่งวงกลมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรากำหนดจากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเราบอกขนาดไปนะครับ111นะครับ โอเคนะครับตรงนี้กับเส้นนี้นะครับให้มันตรงกันนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ บอกขนาดนะครับตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับ ห่างจากจุดนี้นะครับ 1.5 นะครับ โอเคนะครับแล้วตรงนี้ครับกับจุด นี้นะครับเอาให้มัน ชิดกันเลยนะครับ โอเคนะครับได้ลักษณะนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็กำหนดขนาดครับจากตรงนี้มานี่นะครับ ที่5มิลนะครับ โอเคนะครับกดถูกนะครับ โอเคนะครับได้อย่างนี้แล้วครับต่อไปนะครับเราก็มาสร้าง plane นะครับ โอเคนะครับ สร้าง plane นะครับ กดเส้นนี้นะครับ แล้วก็กดครึ่งวงกลมที่เราวาดมานะครับ กดถูกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาสร้าง plane นะครับ กดสเก็ตนะครับ โอเคครับ กด normal to นะครับ โอเคนะครับ เราสเก็ตไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สเก็ตครึ่งวงกลมนะครับ อย่างนี้นะครับ กำหนดนะครับ จุดนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กำหนดจุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็บอก R ขึ้นไปนะครับ R ตรงนี้อยู่ที่ 83 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ บอกขนาดตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 57 นะครับ โอเคนะ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มา กดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้มันแตะกับผิวนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา offset นะครับ offset ตรงนี้ไป 5 มิลนะครับ เห็นนะครับ กดถูกนะครับ แล้วก็วาดลายให้มันเส้นมันเต็มนะครับ โอเคนะครับ กดนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง สวิตช์นะครับ เห็นนะครับ กดนี้กับเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ กดถูกนะครับ โอเค เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฮตรงเส้นนี้เข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ top plane นะครับ โอเคนะครับ กด normal to นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วาดลายนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ลายนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ วาด2ลายนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กำหนดขนาดนะครับ ตรง 2 จุดนี้นะครับ ห่างกันอยู่ที่ 80 มิลนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จุดนี้ครับ จุดนี้นะครับ ห่างกันอยู่ที่ 38 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กำหนดขนาดกำหนดองศาไปนะครับ อันนี้อยู่ที่ 83 นะครับ เอ้ย 53 นะครับ โอเค ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 50 นะครับ โอเคนะครับ กดข้อไปนะครับ ทำเป็น center line นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สร้าง plane นี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ สร้าง plane นี้ขึ้นมานะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้กดถูกเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มา plane ที่ 6 นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาวาดนะครับ เส้นนี้นะครับ ให้มันเป็นเส้นตรงขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กำหนดนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ให้มัน ประสานกันนะครับ โอเคนะครับ เรามากด normal to นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้เรากดข้อไปนะครับ ทำให้มันเป็น center line ก่อนนะครับ เราก็มาวาดสี่เหลี่ยมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ว่าสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ขนาดอยู่ที่ 22 นะครับ แล้วก็ขนาดตรงนี้นะครับอยู่ที่ 25 มิลนะครับ โอเคนะครับ กด finish ไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับ
โอเคนะครับวาดมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาทำแบบนี้นะครับ นะครับให้มันแตกต่างกันนะครับ
โอเคนะครับ แล้วก็กด finish ไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็ซ่อนนะครับ ซ่อนไฮไว้ก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง wrap นะครับ เราก็เลือกเลยเราจะเอาไหนก่อนนะครับ ผมเอาอันนี้ก่อนนะครับ กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดผิวนะครับที่เราต้องการนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับอยู่ที่ 7.5 นะครับ โอเคครับ กดถูกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็3อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลย แล้วต่อไปนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ มาบอกนะครับ front plane นะครับ ตรงนี้นะครับ มาทำให้มันเป็น mirror นะครับ แล้วก็ mirror ข้างนี้ไปนะครับ โอเคครับเราก็กดถูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พอได้2ฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ เลื่อนมานะครับ เลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนขีดตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นไปเลยคำว่า wrap ของเรานะครับเพราะว่าเราทำข้ามขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้เรามา shell ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ 3 มิลนะครับ กดถูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็เลื่อนกลับมาคืนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ คำสั่งเรามาที่ผิวนี้นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาที่ครึ่งวงกลมนะครับวาดไปเลยนะครับ ตรงนี้ วาดจากจุดศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดตรงนี้นะครับอยู่ที่250นะครับ ขนาดตรงนี้นะครับอยู่ที่200นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ ต่อ จิ้มตรงเส้นนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำเป็น convert นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา extrude เลยนะครับ extrude ไป3มิลนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ front plane นะครับ โอเคนะครับ กด normal to นะครับ จะสังเกตนะครับข้างล่างนะครับมันจะมี ตัวที่โผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เราก็มาทำให้มันตรงกันนะครับ โอเคนะครับ โดยวิธีนี้นะครับวาดเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ extrude cut ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ mid plane นะครับ โอเคนะครับ ก็ถูกนะครับ โอเคนะครับ ผิวมันก็เท่ากันแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ front plane นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็มา normal to นะครับ วาดลายนะครับ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ โดยอิงจากศูนย์กลางตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ บอกขนาดนะครับ บอกองศาตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 5 มิลนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาบอกครับขนาดตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 35 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้อไปนะครับทำเป็น center line นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดถูกนะครับ กด finish นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ plane นะครับ แล้วก็มาสร้าง plane กันอีกนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ กดสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาวาด เส้นครึ่งวงกลมนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาจิ้มนะครับ หาจุดตรงนี้นะครับ กดจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ control ค้างไว้นะครับ กับจุดนี้นะครับ เอาให้มันตรงกันนะครับ โอเค เพื่อความชัวร์นะครับ เราก็มาวาดนะครับ เส้นลายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนเรา fix ให้มันนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา ลากมันขึ้นไปนะครับ โอเค ให้มันชิดกันกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำให้จุดนี้นะครับ ขึ้นไปให้มันชิดกับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ต่อไปนะครับ เราก็มา offset นะครับ จากตรงนี้นะครับ ขึ้นไป 3 มิลนะครับ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้กด offset นะครับ 3 มิลนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วาดลายขึ้นมานะครับ นะครับทำในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทิมออกนะครับ ส่วนเกินนะครับ โอเคนะครับ ทิมสองฝั่งนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มา extrude เลยนะครับ โอเคนะครับ มาที่ up to surface นะครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับ แล้วเรากดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ top plane นะครับ แล้วเราก็มาบอกครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เส้นนี้นะครับกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ทำให้มันเส้นมันประสานกันนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับจุดนี้กับจุดนี้ให้มันตรงกันนะครับโอเคนะครับต่อไปกำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้ขนาดอยู่ที่ R 252นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ กดอย่างนี้ไปนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็มากด extrude cut นะครับ นี่นะครับ เรา mid plane เลยก็ได้นะครับเผื่อมีติ่งออกมานะครับกดถูกนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่คำสั่ง fillet นะครับแล้วเราก็กำหนดขนาดตรงนี้นะครับอยู่ที่ R40 นะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับกด enter ไปนะครับ โอเคนะครับเราได้ขนาดนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่คำสั่ง fillet เหมือนเดิมนะครับขนาดที่200มิลนะครับ เห็นนะครับมุมนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มุมนี้นะโอเคครับกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตรงนี้นะ ดูข้างๆหน่อยนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่ผิวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มากำหนด ครึ่งวงกลมนะครับวาดครึ่งวงกลมมาตรงนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็วาดเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า เผื่อมันมีติ่งออกมานะครับอาจจะไม่ประสานกันอย่างนี้ทำให้มันประสานกันนะครับโดยวิธีนี้นะครับ โอเคนะครับเรา extrude cut นะครับขึ้นไปนะครับขึ้นบนอย่างนี้นะครับกดถูกนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาที่คำสั่งนะครับT sketch นะครับแล้วเราก็มาที่ convert นะครับ โอเคนะครับกดผิวตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผิวนี้ผิวนี้นะครับ เลือกผิวตามผมเลยนะครับตรงนี้ เลือกเส้นตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับกดถูกไปนะครับโอเคนะครับ เรากด finish กด finish ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ front plane นะครับ โอเคนะครับกด normal to นะครับแล้วเราก็มาวาดนะครับตรงนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้นะครับกำหนดขนาดนะครับ3 คูณ 3นะครับอันนี้3มิลนะครับ แล้วก็ตรงนี้3มิลนะครับ โอเคนะครับกดถูก กด finish ไปนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่คำสั่งสวิตช์นะครับ แล้วก็กดเส้นที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เราก็มาที่ fillet นะครับแล้วก็ fillet ทั้งหมดเลยนะครับ
โอเคนะครับแล้วเรากดถูกไปนะครับ
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาที่ระนาบ top plane นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็มาที่ offset นะครับ โอเค offset ตรงนี้นะครับไปที่1นะครับ โอเคนะครับกดถูกไปนะครับ แล้วก็ offset ตรงนี้นะครับอีกเหมือนเดิมนะครับ ขนาดที่ 1.5 นะครับ ขนาดอยู่ที่ 3 มิลนะครับ โอเคนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาวาดนะครับ อย่างนี้นะครับ วาดเป็นลักษณะนี้นะครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ กำหนดขนาดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาด อยู่ที่ 30 มิลนะครับ โอเคนะครับ กด extrude cut นะครับ เลือกผิวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มากลับฝั่งนะครับ กดถูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มา mirror นะครับ อิงจากระนาบ front plane นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ front plane นะครับ กำหนด R มานี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็บอกนะครับ ตรงนี้เป็นขนาดที่ 90 นะครับ โอเค กดถูกไปนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ มาสเก็ตตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็วาดนะครับ วาดเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาบอกขนาดนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ห่าง องศาที่ 25 มิลนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ทำเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ครับขนาดอยู่ที่ 11 นะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ บอกขนาดตรงนี้นะครับ 12.5 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาบอกขนาดตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้กับผิวนี้นะครับ 5 มิลนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มา ทิมออกนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ 4 มิลนะครับ อันนี้กดถูกนะครับ โอเค ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มา extrude cut นะครับ ตรงนี้ extrude cut ออกไป 5 มิลนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเรากำหนด fillet เลยนะครับ ตรงนี้1มิลนะครับ ตรงนี้2มิลนะครับ โอเค กดถูกไปนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็มา mirror นะครับ โอเคครับ อิงจาก front plane นะครับ โอเคครับ มี3อย่างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ 4อย่างนะครับ โอเคนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ helmet ของเราแล้วนะครับ หรือว่าหมวก safety ของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง New Lone Wolf ด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าครับจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ